อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 133 คลิป EP 133 กัน 2 ภูตคามวรรค 1 ภูตคามสิกขาบทนิทานวัตถุ 2 ภูตคามวรรค หมวดว่าด้วยภูตคาม 1 ภูตคามสิกขาบท ว่าด้วยการพูด ว่าด้วยการพรากภูตคาม เรื่องภิกษุชาวเมืองอาชวี 89 สมัยนั้นพระผู้มีพระพุทธเจ้า สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับณ อัคคาวะเจดีย์เขตเมืองอาชวี ครั้งนั้นพวกภิกษุชาวเมืองอาชวีทำการก่อสร้าง ตัดบ้าง ใช้ให้ตัดบ้าง ซึ่งต้นไม้ ภิกษุชาวเมืองอาชวีรูปหนึ่งกำลังตัดไม้ ภิกษุชาวเมืองอาชวีรูปหนึ่งกำลังตัดต้นไม้ เทวดาผู้สิงอยู่ที่ต้นไม้ได้กล่าวกับภิกษุนั้นว่า ท่านผู้เจริญท่านต้องการจะสร้างที่อยู่ของท่าน ก็โปรดอย่าตัดต้นไม้ที่เป็นที่อยู่ของข้าพเจ้าเลย ภิกษุนั้นไม่เชื่อฟัง ยังขืนตัด ได้ฟันถูกแขนของลูกของเทวดา ทีนั้นเทวดาได้มีความคิดว่า เราฆ่าภิกษุนี้ในที่นี้จะดีไหม แต่แล้วได้มีความคิดว่า การที่เราจะฆ่าภิกษุในที่นี้ไม่สมควร ทางที่ดี เราควรนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาค ให้ทรงทราบ จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นถึงแล้วได้กราบทูลเรื่องนั้นให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระผู้มีพระภาค ประทานสาธุการว่า เทวดา ดีแล้ว ดีนักหนา ที่ท่านไม่ฆ่าภิกษุ ถ้าท่านฆ่าภิกษุในวันนี้ ท่านจะประสบบาปมาก เทวดา ไปเถิด ท่านจงไป ที่อยู่ ต้นไม้ว่างในที่โน้น พวกชาวบ้านพากันตำหนิ ประณามโพธนาว่า ไฉน พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรจึงตัดบ้าง ใช้ให้ตัดบ้าง ซึ่งต้นไม้เล่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตร เบียดเบียนชีวะ ซึ่งมีอินทรีย์เดียว พวกภิกษุได้ยินชาวบ้านตำหนิ ประณามโพธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อย จึงตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนภิกษุชาวเมืองอาชวี จึงตัดบ้าง ใช้ให้ตัดต้นไม้บ้างเล่า ครั้นภิกษุเหล่านั้นพากัน ตำหนิพวกภิกษุชาวเมืองอาชวีด้วยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์ บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุชาวเมืองอาชวีว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอตัดบ้าง ใช้ให้ตัดบ้าง ซึ่งต้นไม้จริงหรือ พวกภิกษุชาวเมืองอาชวีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงตัดบ้าง ใช้ให้ตัดบ้าง ซึ่งต้นไม้เล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย เพราะพวกชาวบ้านมีความสำคัญว่าต้นไม้มีอาชีวะ โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่เลื่อมใส ให้เลื่อมใสขึ้นเลย หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้ว ให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ 90 ภิกษุต้องอาบัติปาจิตตีย์เพราะพรากภูตคาม ภิกษุ เรื่องภิกษุชาวเมืองอาชวีจบ สิกขาบทวิภังค์ 91 ที่ชื่อว่าภูตคาม คือ ได้แก่ พืชพันธุ์ 5 ชนิดคือ 1. พืชพันธุ์เกิดจากเหง้า 2. พืชพันธุ์เกิดจากลำต้น 3. พืชพันธุ์เกิดจากตา 4. พืชพันธุ์เกิดจาก ยอด 5. พืชพันธุ์เกิดจากเมล็ด หมายเหตุ 1. ภูตคาม กลุ่มแห่งพืชพันธุ์ที่จะงอกได้ ที่เจริญเติบโตแล้ว เป็นชื่อเรียกต้นไม้ยืนต้นและหญ้าเขียวสด วงเล็บ 2/90 และ 91/283 และ 284 วงเล็บ 2 ภูตคามวรรค 1 ภูตคามสิกขาบท บทภาชินี ที่ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากเหง้า ได้แก่ ขมิ้น ขิง ว่านน้ำ ว่านเปราะ อุตพิด ข่า แฝก แห้วหมู หรือพืชพันธุ์อย่างอื่น ซึ่งเกิดที่เหง้า งอกที่เหง้า ที่ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากเหง้า ที่ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากลำต้น ได้แก่ ต้นโพ ต้นไทร ต้นดีปลี ต้นมะเดื่อ ต้นเต่าล้าง ต้นมะขวิด หรือพืชพันธุ์อย่างอื่น ซึ่งเกิดที่ลำต้น งอกที่ลำต้น นี้ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากลำต้น ที่ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากตา ได้แก่ อ้อย ไม้ไผ่ ไม้อ้อ หรือพืชพันธุ์อย่างอื่น ซึ่งเกิดจากตา งอกที่ตา นี้ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากตา ที่ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากยอดได้แก่ ผักบุ้งล้อม แมงลัก เถาย่านาง หรือพืชพันธุ์อย่างอื่น ซึ่งเกิดจากยอด งอกที่ยอด นี้ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากยอด ที่ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากเมล็ด ได้แก่ ข้าว ถั่ว งา หรือพืชพันธุ์อย่างอื่น ซึ่งเกิดจากเมล็ด เกิดที่เมล็ด งอกที่เมล็ด นี้ชื่อว่าพืชพันธุ์เกิดจากเมล็ด บทภาชินี 92 พืชพันธุ์ภิกษุสำคัญว่าเป็นพืชพันธุ์ ตัดหรือใช้ให้ตัด ทำลาย หรือใช้ให้ทำลาย ต้มหรือใช้ให้ต้ม ต้องอาบัติปาจิตตีย์ พืชพันธุ์ภิกษุไม่แน่ใจ ตัดหรือใช้ให้ตัด ทำลาย หรือใช้ให้ทำลาย ต้มหรือใช้ให้ต้ม ต้องอาบัติทุกกฎ พืชพันธุ์ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่พืชพันธุ์ ตัดหรือใช้ให้ตัด ทำลาย หรือใช้ให้ทำลาย ต้มหรือใช้ให้ต้ม ไม่ต้องอาบัติ ไม่ใช่พืช ภิกษุสำคัญว่าเป็นพืช ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่พืช ไม่ใช่พืชพันธุ์ ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่พืชพันธุ์ ภิกษุสำคัญว่าเป็นพืชพันธุ์ ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่พืชพันธุ์ ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่พืชพันธุ์ ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาร ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 93 1 ภิกษุกล่าวว่าท่านจงรู้ จงให้ จงนำสิ่งนี้มา เราต้องการสิ่งนี้ ท่านจงนำสิ่งนี้ไปให้ เป็นกัปปิยะ 2 ภิกษุไม่จงใจ 3 ภิกษุไม่มีสติ 4 ภิกษุผู้ไม่รู้ 5 ภิกษุวิกลจริต 6 ภิกษุต้นบัญญัติ ภูตคามสิกขาบทที่ 1 จบ หมายเหตุ 1 คือใช้ให้ผู้อื่นทำด้วย กล่าวว่า ท่านจงรู้พืชพันธุ์เกิดจากเหง้านี้ ท่านจงให้เหง้า หรือใบไม้นี้ ท่านจงทำต้นไม้นี้หรือเถาวัลย์นี้มา ต้องการดอกไม้ ผลไม้ หรือใบไม้นี้ ท่านจงทำต้นไม้ เถาวัลย์ หรือผลไม้นี้ให้เป็นกัปปิยะ คือให้เป็นของ ที่ควรใช้ วงเล็บ 2/93/290 วงเล็บ 2 ภูตคามวรรค 2 อัญญวาท อัญญวาทกะสิกขาบทนิทานวัตถุ 2 ภูตคามวรรค 2 อัญญ วาทกะสิกขาบท อัญญวาทกะสิกขาบท ว่าด้วยการกล่าวกลบเกลื่อน เรื่องพระชนะ 94 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาค เจ้าประทับณ โฆสิตาราม เขตกรุงโกสัมพี สมัยนั้นท่านพระชนะ ประพฤติไม่เหมาะสม ถูกพระวินัยธรได้ ไต่สวนอาบัติท่ามกลางสงฆ์ กลับนำเอาเรื่องอื่นมากล่าวกลบเกลื่อนอีกเรื่องหนึ่งว่า ใครต้องการอะไร ต้องในเรื่องอะไร ต้องอย่างไร พวกท่านกล่าวถึงใคร กล่าวเรื่องอะไร บรรดาภิกษุผู้มักน้อยตำหนิประนามโพธนาว่าไฉนท่านพระชนะถูก พระวินัยธรไต่สวนอาบัติท่ามกลางสงฆ์ กลับนำเอาเรื่องอื่นมากล่าวกลบเกลื่อนอีกเรื่องหนึ่งว่า ใครต้อง อะไร ต้องในเรื่องอะไร ต้องอย่างไร พวกท่านกล่าวถึงใคร กล่าวเรื่องอะไร ครั้นภิกษุเหล่านั้นตำหนิท่านพระฉันนะโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงสอบถามพระ ฉันนะ ทรงสอบถามพระฉันนะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงสอบถามพระฉันนะว่า ฉันนะทราบว่าเมื่อเธอถูกไต่สวนอาบัติท่ามกลางสงฆ์กลับนำเอาเรื่องอื่นมากล่าวกลบเกลื่อนอีกเรื่องหนึ่งว่าใครต้อง ต้องอะไร ต้องในเรื่องอะไร ต้องอย่างไร พวกท่านกล่าวถึงใคร กล่าวเรื่องอะไร จริงหรือ ท่านพระชนะทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษไฉนเธอ เมื่อถูกไต่สวนอาบัติท่ามกลางสงฆ์กลับนำเอาเรื่องอื่นมา กล่าวกลบเกลื่อนอีกเรื่องหนึ่งว่า ใครต้อง พวกท่านกล่าวเรื่องอะไรเล่า โมฆะบุรุษการกระทำอย่างนี้มิได้ทำที่คน ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส ครั้นทรงตำหนิแล้วได้ทรงแสดงธรรมิกถารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเช่นนั้น สงฆ์จงลงอัญญวาทกรรม แก่ภิกษุฉันนะ ภิกษุทั้งหลายสงฆ์พึงลงอัญญ วาทกกรรมอย่างนี้ ภิกษุผู้ฉลาดสามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่า จบ ลำดับที่ 133 อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 133 คลิป EP 133.